สนับสนุนโดย Art of Golf Design Your Game.
ได้ดี
และแล้วนี่เองโพธาลัยกอล์ฟอะคาเดมี่โปรเอ็ม
แล้วก็ดูพวก LPGA นู่นนี่นั่นก็ได้เยอะ
มีอะไรดีอะปุ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวจัดไป
จัดไป
ดูข้างในหน่อย
เดินเข้าไปสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้นี่เอง
ครับ สวัสดีครับ
นี่คือทีมงานโปร
ถูกต้อง
ครับผม
ของที่นี่
สวัสดีครับเชิญ
แนะนำตัวนิดนึงดีกว่าเชิญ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 ทุกคนฮะ
อ่ะ
เบียดกันมาก
เบียดกันมาก
เริ่มจากคนที่น่าจะมีชื่อเสียงและคุ้นเคยฮะ
ครับ
นี่คือโปรก๊อต
โปรกอต
สวัสดีครับสวัสดีครับโปรก๊อตครับ
นี่ครับ โปรก๊อตเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่า มีชื่อเสียงเพราะผ่านนักกีฬาที่ผ่านมือผ่าตัดโปรก๊อตมาหลายคนแล้ว
ถูกต้อง
ครับผม
มีใครบ้างพอพูดได้ไหมโปรก๊อต
ก็มีอย่างโปรแหวนโปรอาร์มนะครับแล้วก็พวกโปรหลายๆท่านครับ
ครับผม
โคโค่ด้วยนะ
เคยดู มะพร้าวนิดหน่อยครับไม่เยอะครับซ้อมอยู่ด้วยกันมากกว่าครับ
นิดหน่อยนะมานิดหน่อย ครับผม
ก็เป็น หัวหน้าหลักอยู่ที่นี่เลย
ครับผม
ครับผม
แล้วมีโปรอีกสองท่าน
ครับ
ให้แนะนำตัวนิดนึง
โปรไนท์ครับ
โปรไนท์
โปรไนท์
ครับโปเป้ครับ
โปเป้
โปเป้โอเค บทบาทของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยฮะที่นี่
ครับผมคือเราทำงานกันเป็นทีมครับ
ครับ
ครับ
ปกติลูกศิษย์เดินมาหาเนี่ยจะเลือกโปรเอง
อืม
นะครับจะเรียนกับใครก็ได้
อืม
ครับ
นะครับคราวนี้เวลาเรา work กันไปเนี่ยบางเคสที่มีปัญหาที่เราไม่ถนัดหรือเราแก้ไม่ตกเนี่ยเราจะปรึกษากัน
ครับ
อืม
อ๋อปรึกษากัน
ใช่ครับเราจะปรึกษากัน
เพราะข้อดีของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ครับผม ใช่ครับเราจะเปิดนะครับรับฟังแล้วก็
โอเค อือฮึ
แชร์กัน
โอเค
ครับ
ครับผม
ได้แล้วที่นี่เนี่ยอยู่ที่ถ้าเดินเข้ามาอย่างที่เราเดินเข้ามาง่ายๆเลยเดินเข้าโพธาลัยมาซ้ายสุด
สายสุดเลย
ซ้ายสุดเลยครับ
แล้ววันนี้เนี่ยไหนๆมาโรงเรียนสอนกอล์ฟแล้ว Club Hunter ไม่เคยมาโรงเรียนสอนกอล์ฟไหนมาก่อนเลยนะ
อ่ะถูกต้อง
จริงเหรอครับ
จริงครับผม
นี่ ที่แรกเลย
ที่แรกเลยต้องมาดูกันหน่อยว่าที่เนี่ยจริงๆแล้วมีเครื่องมือมีอะไรโดดเด่นที่ช่วยให้นักกอล์ฟเนี่ยตีกอล์ฟได้ดีขึ้นบ้าง
ครับผม
มีอะไรบ้าง
ที่นี่จะมีอุปกรณ์ไฮเทคครับก็คือครบเลยที่ต่างประเทศเขามีอะไรกันเรามีหมด
ไฮเทค ครับ อืม
อือฮึ
นะครับในระดับโลกคือไม่ต่าง
ครับ
นะครับหลักๆก็จะเป็น TrackMan นะครับ
ครับ
TrackMan
เป็นตัวโปร
ครับ
นะครับตัวนี้จะให้ความละเอียดสูง
อืม
อือฮึ
นะครับเหมือนพวกที่ทัวร์เขาใช้กันจริงๆนะครับTrackMan
ครับ
ก็จะให้ข้อมูลที่เกี่ยวกับ Club Data และ Ball Data ครบ
อือฮึ
ครับ
นะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็น K-Waste
อือฮึ
ครับ
นะครับ K-Waste จะเป็น Body Sensor นะครับตัวนี้จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ
ครับ
Body Data
อืม
นะครับแล้วก็จะมีวิดีโอ
ครับ
นะครับเป็นโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่ใช้เช็ควิดีโอครับ ผม
super slow ด้วยเนาะ
โปรทุกท่านนี่คือ
ทำงานใช้ได้หมดครับครับผม
ทำงาน ใช้ได้หมดกันโปรไนท์นี่เป็นไงบ้างโปรไนท์ให้พูดถึงตัวเองหน่อยจะเก่งเรื่องไหนเป็นพิเศษชอบดูนักกีฬาแบบไหน
ผมจะดูนักกีฬาครับตั้งแต่ นักกีฬาที่เล่นเล่นเป็นแล้วนะครับแล้วก็แบบอาจจะแบบเพิ่งเริ่มเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดูได้ทุก
เด็กด้วยไหมเด็กด้วยไหม
เด็กด้วยครับ
เด็กด้วยใช่ไหม
ครับ
โปเป้โปเป้
คนนี้ได้ข่าวว่าเก่งเรื่อง K-Base
ครับผม
เดี๋ยวให้คนนี้ดู K-Base ให้ผมหน่อย
ถูกต้อง
ใช่แล้วโปเป้เป็นไง
ครับของผมเองก็เน้นวงสวิงเป็นหลักนะ
ครับผม
ตั้งแต่ beginner นักกีฬาก็เน้นที่ภาพเน้นที่อะไรพวกนี้นะครับ
โอเค
ก็ดูพวกวิดีโอส่วนโปรก๊อตนี่น่าใช้ได้หมดอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
ให้พูดถึง
ใช้ได้หมดเลย
ไม่ใช่หมายถึงใช้เครื่องมือได้หมด
โอเคโอเคโอเค
แล้วได้ข่าวว่าแบบมีโปรรับชงรับเชิญด้วยนะเหมือนแบบเหมือนเห็นโปรอุ๋ยเคยอยู่ที่นี่ด้วย
อยู่ครับยังอยู่ครับ
ยังอยู่โปรอุ๋ยอยู่ที่นี่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้ามาซ้ายสุดเนี่ยก็จะเจอกับโปรทั้ง 3 ท่านนี้
ครับผม
แล้วก็มาลองพูดคุยได้ว่าเป็นยังไง
ใช่ครับ
แต่วันเนี้ยผมจะพูดคุยก่อน ผมจะพูดคุยก่อน
ไม่คุณมา test ให้ท่านผู้ชมด้วยไง
ใช่เราต้องมา test ให้ท่านผู้ชมดูว่าแบบที่นี่เขามีขั้นตอนยังไงบ้าง
แล้วท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพไงว่าถ้าท่านผู้ชมมาเนี่ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านผู้ชม
ถูกต้อง โดยปัญหาผมเนี่ยมีปัญหาครับช่วงนี้ตีไม่ค่อยดีฮะหลังลูกซะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ต้องฝากทีมงานโปรฮะช่วยดูโปรนิดนึงฮะว่าแบบมีอะไรแก้บ้างนะครับ
ผม
เริ่มจากอะไรก่อนดี
เริ่มจากการเก็บข้อมูลครับนะครับ
ครับ
ปกติเราจะไม่ไปแก้ไขมั่วๆเพราะมันไม่เป็นผลดีเลย
ครับ
ก็เลยต้องเก็บข้อมูลให้ครบนะครับ มาวิเคราะห์กันก่อน
โอเค
ให้เห็นปัญหาอาการสาเหตุอะไรให้ครบนะครับ แล้วถึงระบุวิธีการแก้ไข
โอเค
นะครับ ก็จะเก็บ TrackMan วิดีโอแล้วก็ K-Waves นะครับผมครับ
ได้ งั้นจัดไปเริ่มจากตัวผมเองก่อน เดี๋ยวไปเปลี่ยนใส่ถุงมือแล้วไปดูค่า TrackMan กัน
ครับผม
ได้ งั้นตามออกไปข้างนอกเลย ที่นี่ง่ายมากเลยนะ ใช่ไหม
ครับผม
เปิดไปปุ๊บ
ตีได้เลยครับ
ออกไปตีได้เลยท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เรารู้background ของโพธาลัยกอล์ฟอะคาเดมี่ไปแล้ว เราจะมาแก้ปัญหากัน
ถูกต้อง
เราจะมาลองตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนไปถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยว่าที่นี่เขามีบริการอะไรบ้าง
ถูกต้องแล้วพี่ก๊อตเนี่ยจะให้คำแนะนำอะไรเกี่ยวกับท่านนักกอล์ฟบ้างถ้ามาใช้บริการที่นี่
ถูกต้อง อย่างที่เราทราบกันไปคนนี้นี่ไม่ธรรมดา
ถูกต้อง
คนนี้
ประสบการณ์เยอะมาก
ถูกต้องครับ
ผมรู้จักมานานแล้ว
ใช่
ครับผม
อย่างที่เราบอกไปเคยสอนทั้งแหวนเคยสอนทั้งกอล์ฟหลายๆคนมา
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นวันนี้มาสอนโปรอิดด้วย
ถูกต้องครับเฮ้ยดีดี
ครับ
ครับเห็นบอกตีหลังลูกเหรอครับ
ช่วงนี้มีปัญหาตีหลังลูกครับ
น่าจะไม่แข็งแรงครับพี่
ครับ
อาจจะส่วนหนึ่งครับ
แล้วขั้นตอนนี้พี่ก๊อตจะทำยังไง ถ้าสมมุติว่าถ้านักกอล์ฟมีปัญหา
เริ่มต้นก็ต้องคุยก่อนว่าปัญหาของเขาคืออะไร
ครับผม
นะครับ
ซึ่งของผมนี่คือตีหลังลูก
หลังลูกก็คือต้องมาดูของเดิมก่อนว่ามันผิดยังไงขอเก็บข้อมูลก่อน
ได้ครับ
มี TrackMan มีวิดีโอ มี K-Waves
ได้ครับ
ได้ข้อมูลครบๆ
ได้ครับ
อีกจะได้เห็นปัญหาชัดเลย
โอเค แล้วก็เราจะดูที่ตัวเลขอะไรเป็นพิเศษ
เมื่อตีไม่โดนลูกเนี่ยคือหลังลูก top ลูกอะไรพวกนี้ครับตัวเลขสำคัญก็คือ attack angle
ครับ
ครับมันจะบอกมุมเข้า
เข้า
ใช่ว่า hit down หรือ hit up อะไรเหมาะสมหรือเปล่า
โอเค ได้ก็คือเริ่มจาก TrackMan ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูวิดีโอแล้วก็ไปดู
K-Waves
K-Waves ด้วย
K-Waves อีก
นะครับ
อ่ะ
จัดไป
จัดเลยดีกว่า
เอากี่ลูกดี
แล้วสองสามลูกก็โอเค
สองสามลูกนะครับ
ครับ
ซึ่งที่โพธาลัยเนี่ยเขาจะมีนี่เขาเรียกว่าลูกกอล์ฟโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินนะฮะอย่างที่เรารู้ปุ๊บกดขึ้นมาเนี่ยมันก็นี่ปุ๊บไฮเทคนะฮะแล้วก็เป็นลูกกอล์ฟอย่างดีด้วย NXT
Titleist นะ
จัดไป ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่โปรอิดไป test ให้พี่ก๊อตได้ดูแล้ว แล้วก็คราวนี้มาดู Data กันหน่อย
ครับผม
ครับผม
ว่า TrackMan ผลออกมาเป็นยังไงบ้าง
มาชำแหละชิ้นส่วน
ครับ
ถูกต้อง
ผมนิดนึงครับผม
ครับ
มาดูหน่อยมาดูหน่อยพี่ก๊อตเชิญครับ
ได้ครับอย่าง TrackMan เนี่ยมันก็เหมือนกับเครื่องถ้าเป็นการแพทย์ก็คือ MRI
ครับผม
ครับ
นะครับมันละเอียดกว่า
สแกนหมดเลยครับ
เข้าสแกนเลยถูกต้อง
X-ray ละเอียดกว่านะเพราะมันเห็นเป็น 3มิติ
ละเอียดกว่า เห็น3 มิติ
เหมือนเข้าอุโมงค์อ่ะ
เหมือนเข้าอุโมงค์
เข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์
ถูกต้อง
นะครับคราวนี้โปรอิดมีปัญหาหลังลูกเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเรามี ลูกดีกับลูกไม่ดีเห็นชัดแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับลูกนี้คือลูกที่มีปัญหา
ครับผม
นะครับโปรอิดจะเห็นว่าข้อมูลหลักๆสำคัญเนี่ยมันกระจัดกระจาย
ครับ
ทั้ง attack angle ทั้ง spin loft spin rate อะไรเงี้ยมันไม่อยู่ในโซนสีฟ้า
มันไม่อยู่ในโฟนสีฟ้าครับผม
โซนสีฟ้านี่คือ optimum data นะครับคือควรจะเป็นอย่างนี้
ดีครับ
สำหรับเหล็ก7ใช่ไหมพี่
สำหรับเหล็ก7ครับ
นี่คือสำหรับทุกคนป่ะ
สำหรับ average ของโปร
โอเค
อ๋อของโปรเลย
เราต้องเทียบกับมือ
ของพวกวงดีแล้วกัน
ครับ
คนไม่ใช่โปรแต่วงมาตรฐานก็มี
อ๋อโอเคโอเค
ครับครับ เทียบกับค่ามาตรฐานแล้วกันนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันหลุดออก
โอเค ครับผม
มีอะ
นอกโซนหมดเลย
ไรแย่บ้างครับ
แย่ก็คือ
โอ้โห Attack Angle แย่มากครับผม
attack angle ชัน
ชันคือ -6.3
hit down เยอะแต่ยังหลังลูกถูกไหมครับ
ครับผม
ครับ
แสดงว่ามันไม่ใช่ว่า hit down อย่างเดียวแล้วมันจะไม่หลังลูกมันมีปัญหาซ่อนอยู่
ครับ อืม
นะครับattack angle ชันแต่ spin loft สูง
spin loft สูง
อืม
แสดงว่าเป็น hit down แบบไม้แซงมือ
โอ้โหชัดเลย spin loft อธิบายให้ท่านผู้ชมที่ไม่เข้าใจนิดนึง
ครับ spin loft ก็คือมุม difference ระหว่าง loft ตอน
ครับ
impact กับ attack angle
ถูกต้อง
ครับ
นะครับถ้ามันห่างเยอะอย่างเงี้ยมันจะทำให้ spin rate เยอะ
spin rate เยอะ
ถูกต้อง
นะครับมันก็จะไม่มีพลังด้วย
มันใช้ดีสำหรับ wedge
สำหรับ wedge โอเคอยากจะ
ก็คือ
spin
ใช่ถูกต้องก็คือองศาณ Impact เนี่ยสมมุติเหล็ก7เท่าไหร่นะ20กว่าองศายกตัวอย่างอาจจะน้อยไป
ครับ
27
27 สมมุติ27เวลาองศา
ครับ
Impact จริงๆอาจจะเหลือ 21 อะไรเงี้ยอันนี้คือ
ไม่ใช่ 21 31 31 31
31 31พอ Impact โป๊ะอาจจะเหลือ 27
27
ถูกต้อง
อันนี้คือค่า Dynamic Loft
Dynamic Loft
Dynamic Loft เนี่ยตั้งไว้โป๊ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ Attack Angle เนี่ย -6.3 โป๊ะ
ใช่
ไอ้แกปเนี้ยคือ
คุณทำอย่างนี้เด็คุณทำอย่างนี้เด็
แกปมันเยอะไป
ทำอย่างนี้
ข้างหลังเด็อย่างนี้จะได้เห็น
ไอ้ค่านี้คือค่า Spin Loft
ถูกต้อง
ครับผม
ซึ่งมันเยอะเกินไป
มันเยอะเกินไป
ครับผม
มันเยอะเกินไป
ก็คือถ้าท่านผู้ชมนะ spin loft ง่ายๆเลยสำหรับนักระดับโปรที่เขาตี wedge แล้วเขาชิปและหยุดอ่ะอันนี้ spin
อ่า
Spin loft เขาจะ
loft เยอะ
ใช่ครับเขาจะเปิดหน้าเหล็กลงชันถูกไหมฮะ
เยอะถูกต้อง
ใช่ชิปสั้นๆถูก
เปิดหน้าเหล็กองศาก็คือ loft เยอะ
องศา
ต้อง
ลงชันก็คือ
หลบเยอะลงมาชัน
ลงชันชันลงมา
attack angle ชันมุมมันก็ถ่าง
ถูกต้อง
เด็กหูยิ่งห่างกันเท่าไหร่
อ่า
ยิ่ง spin เยอะ
ยิ่ง spin เยอะครับ
นะจุ๋มเนี่ยหนักเลย
โอ้โหโปรธรรมนูญสีโรด
ครับผม
ถูกต้องครับ
โปรอาร์มก็ไม่น้อย
โปรอาร์มก็ไม่น้อยไม่น้อย
โปรอาร์มก็ไม่น้อยครับผม
ครับครับ
ไม่น้อยไม่ระดับโปรไม่มีน้อย
อ่ะแล้วผมตีเหล็ก7อย่างนี้แปลว่า
ครับ
spin ผมเยอะเกินไปดิ
ใช่ครับในลูกที่ไม่ดีมันจะโชว์แต่มันไม่ใช่ทุกลูกครับของโปรอีกก็
เอาถูกต้องสิ
ครับ
มีลูกดีเยอะกว่า
ครับผม
นะครับ
spin rate คุณไป 7,400 อ่ะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูลูกดีบ้างนะครับ
ลูกดีลูกดีลูกดี
เห็นไหมฮะ ball speed ก็ไม่ดีถูกไหมฮะ
ball speed ไม่ดีแน่นอนเพราะมันหลังลูกเลยครับ
ball เพราะมันหลังลูกครับถูกต้อง
มันต่ำมันต่ำ
มันหลังลูกมัน
ครับ
มันต่ำลูกมันลอยช้า
ก็หายไปเยอะเลย
spin rate
ครับ
1,484 เยอะเกินไป
ครับ
ถูกต้อง
ครับผม
โอเค อันนี้คือลูกที่ไม่ดี
โอเค ลูกที่ไม่ดี
ครับ
นะฮะคราวนี้เรามาดูลูกดี ปุ๊บจะเห็นเลยว่าเครื่อง
ฮึบ
TrackMan จะโชว์เลยว่าเอ้ยลูกนี้มันดีมันแถบสีฟ้า
ครับผม
นะครับมันมีระยะคำนวณว่าโปรอิดตีด้วย speed เนี้ยมันควรจะได้ระยะเท่านี้มันได้เกือบเท่า
ครับ
มันโชว์ได้ว่ามัน
อันนี้คือ carry
carry ครับ
โอเค
โอ
นะครับ
้
อย่างลูกที่แล้วนี่มันห่างเห็นไหมเนี่ย161ตีได้ 151นะ
โอ
โอ
ครับ
้
้
ควรจะตีได้161แต่ดันตีได้151
แต่ 151 นะฮะ
ด้วย speed เท่านี้
ด้วย speed เท่านี้ condition นี้
อันนั้นคือ smash perfect ด้วยนะพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ มันคำนวณจากสถิติของเขาที่เขาเก็บไว้เครื่องมันฉลาด
โอ้โห เครื่องเราทำได้ไหมเนี่ย
ฮะทำได้เพื่อนเราก็ทำได้แต่เราไม่ทำกันครับผมให้เขาเข้ามาทำที่นี่โพธาลัยกอล์ฟถูกต้อง
เครื่องเราทำได้เนาะโอเคโอเค เออเดี๋ยว เราไป ใช่ถูกต้อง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 
ครับผม คราวนี้เรามาดูลูกดีบ้างนะครับจะเห็นว่าลูกเนี้ยค่าต่างๆเนี่ยมันอยู่ในโซนหมดเลย
อยู่ในโซนหมดเลย
อยู่ในโซนหมดเลย จะเห็นว่า spin loft น้อยลง
ครับ
ทั้งที่ attack angle ตื้นขึ้น
ตื้นขึ้น
ครับ
เห็นไหมฮะ
Attack Angle จากลบ
ถูก
6.3
ครับ
ต้อง
เหลือลบ 4.4
จริงๆตามหลักอะยิ่ง attack angle
ชัน
ชัน loft มันน่าจะต่ำแต่ตอน
loft น่าจะต่ำ
ทำไมอ่ะ
แรกมันเยอะถูกไหมฮะ
เป็นเพราะอะไรฮะ
เนี่ยฮะก็คือ จะเห็นเลยว่ามันตัวเลขมันสวยแล้วมันก็โปรอิดก็ตีได้หลายๆลูกแบบนี้แต่มันมีบางลูกที่ผิด
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะฮะคราวนี้เป็นเพราะอะไรเนี่ยไอ้นี่มันไม่ได้บอกไงครับ
ครับผม
TrackMan มันไม่ได้บอกมันบอกเฉพาะณจุด
อือฮึ
Impact เพราะนั้นมันเลยต้องใช้การวิเคราะห์
ครับ
โอเค
ด้วยตัวอื่นเข้ามาช่วยก็คือวิดีโอด้วย K-Waves ด้วยมันจะเห็น
ครับ
ได้ครับ
ชัด
อ้าวแล้วที่เขาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องของการหลังลูกเป็นไงบ้างพี่ดูจาก
นั่นแหละครับ
Data แล้ว
ดูจาก Data ก็คือว่ามีปัญหาเรื่องมุมเนี่ยผมว่าระดับโปรเนี่ยตั้งใจตี hit down อยู่แล้ว
ครับผม
นะครับแต่พอจริงๆเนี่ย hit down เนี่ย มันไปแต่มือไม่ได้
ครับ
มันต้อง compensate ด้วยตัว
ด้วยตัวด้วย
ตัวต้องยันขึ้นในขณะที่มือต้อง
ต้อง หมุนขึ้นด้วย
อ๋อ
ตัดลงใช่
ใช่ถูกต้อง
มือลงแต่ตัวขึ้น
มือลงตัวขึ้น
ถูกต้อง
โอ้โห
คือตัวขึ้นเนี่ยมันจะเป็นตัวทำให้ attack angle มันตื้นลง
ครับ
นะครับแล้วก็มันจะเป็นตัว ยกขึ้นมานิดๆนะมันก็จะโดนลูกพอดี
อืม
คือเราไม่ต้องตั้งใจไม่ต้องตั้งใจแบบยกขึ้นไม่หมายถึงไม่ต้องตั้งใจ hit down
ตีกดลงไม่ต้อง
คือแขนกับมือเนี่ยทำหน้าที่ทุ่มลงอย่างเดียวครับ
ถูกต้องครับ
แขนลงแต่ตัวขึ้น
แต่ตัวต้องยันขึ้นครับ
เนี่ยตัวต้องยัน
ปึ๊บแล้ว angle มันจะเป็น hit down เอง
มันจะ down แบบบางๆเพราะมันจะถูก
อ๋อ
compensate ด้วยการยกตรงนี้
ครับ
นะเคยมี research หนึ่งของฝรั่งเนี่ยผมเคยเห็นว่ามือโปรเนี่ยตำแหน่งมือตอนผ่านลูกเนี่ย
ครับ
เขากำลังขึ้นกันนะครับทั้งเหล็กและหัวไม้นะ
อือฮึ
ในขณะที่ amateur กำลังลง
ถูกต้อง
มือกำลังขึ้นแต่เป็นมุม
กำลังขึ้น
hit down เหรอ
ถูกต้องเพราะมันขึ้นตามไหลเนี่ยฮะ
ขึ้นตามไหล
ไม้มันโดน gravity ดึงลงตลอด
ถูกต้อง
แรงหนีศูนย์กลางก็ดึงออกตลอดเพราะ
แรงนีศูนย์โอ้โหผม
ครับ
นั้นมันทำหน้าที่ลงพื้นอยู่แล้วฮะ
ชอบมาก
ไม้มันต้องลงพื้นอยู่แล้ว
ไม้มันต้องลงพื้นไปแล้วเพราะเราตีจากข้างบนลงมาข้างล่าง
นอกจากเราไปหิ้วมันไงมือสมัครเล่นมันหิ้วมันก็มันไม่ยอมให้ลง
ถูกต้อง
ครับ
แต่จริงๆถ้าปล่อยลงไปมันลงพื้นอยู่แล้ว
ถูก
ยังไง
คราวนี้
ต้อง
มันก็ลงเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ยกขึ้นอย่างเดียว
โปรอิดจะต้องยกขึ้นให้ทัน
อ๋ออ่ะเฮ้ย
คือนักกอล์ฟบางคนเนี่ยชอบใช้เขาเรียกว่าเอามือ
ครับ
compensate ก็คือ
ครับ
ทุบลงไป
เกี่ยวขึ้นมาบางทีเกี่ยวขึ้นมาบ้างแต่จริงๆมันมีตัว
ครับ มีตัวนี้
มี
ทำหน้าที่
สำคัญ
ตัวที่ขึ้นอยู่แล้ว
มันอยู่
เพราะตรงนี้เป็นข้อต่อหลักเลยนะครับ
มันมี
โอ้โห
ครับ
มันเป็นตัวเชื่อมระหว่าง
ผมบอกเลยรีบเข้ามาเลยรีบเข้ามาเลยรีบมาโอ้โหเฮ้ยอันนี้กระจ่างมากกระจ่างมาก
ร่างกายกับไม้กอล์ฟ
เรื่องนี้ดีมาก
ครับ
อันเรื่องนี้ดีแล้วผมขอถามอีกอย่างหนึ่ง
ครับแล้วก็ ครับ
สำหรับนักกอล์ฟที่สมมุติว่าผมมีปัญหาเรื่องอับอย่างโปรอิดที่โปรอิดบอกว่ามีปัญหาเรื่องหลังลูก
ครับ
พอมาเจอโปรเนี่ยมันเขาเรียกว่ากลัวหมอ
ครับ
แล้วอย่างนี้เราจะทำไงพี่
คืออย่างนี้ครับ อย่างที่ผมเรียนไปก็คือว่าระดับโปรเนี่ยมันคงไม่หลั่งทุกลูก
ครับ
ถ้าหลั่งทุกลูกต้องเลิกเล่นไปแล้วครับ
อ่ะ
ครับผม
ถูกไหมนี่ยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่
ใกล้ๆแล้วครับ
โอ้แต่น่าจะเลิกเล่นนะตอนพักหลังอะน่าจะเลิกเล่นนะ
อ่า ครับมันก็เลย
ครับ
ไม่โชว์ทุกลูกหรอกครับ
ครับผม
โปรเอ็มมันต้องมีลูกดีบ้างนะแต่ว่าเราจะพยายามหาว่ามันเสียเพราะอะไรมากกว่า
ครับ มันต้องมีลูกดีบ้าง อือฮึ
นะครับ
แล้วของผมตอนนี้ตัวเลขไหนที่มันต้องแก้บ้างฮะ
อือฮึ
ตัวเลขที่ต้องแก้นะครับ ก็คือต้องพยายามทำ
อ๋อทุกเลขเลยฮะ
Data ให้เป็นค่านี้
ทำตัวเลขให้ทุกเลขเลยฮะ
อ๋อ
ทำ Data ให้มันตรงกับค่านี้
ใช่ครับ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะโปรอิดก็ทำได้บ้างแล้วนะครับเพียง
ครับ
อือฮึ
แต่ว่าเราต้องมารู้ตัว
อ่ะ
นะคือนักกีฬาหลายคนที่แก้วงแล้วหรือพัฒนาไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งคือทำไปไม่รู้ตัว
ครับผม อืม
วัดผลก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ไม่รู้ตัวเองทำอะไรด้วย
ไม่รู้ตัวเองมาทำอะไรด้วยนะฮะ
โอ้โหเนี่ยสำคัญ
แล้วไปดูแต่ลูกว่าเอ้ยโดนดีอะไรดีมันอาจจะไม่ใช่คำตอบ
ใช่
อ่าใช่
สุดท้ายนะครับครับผม
จริงๆเวลาถ้านักกอล์ฟมาซ้อมไดนะมันต้องแบบว่าต้องแบบเหมือนแบบ adjust ตัวเองอะลองดูว่าตัวเองทำอะไรอยู่รู้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่าไปสนใจลูกบอลมาก
ใช่ ถูก
ใช่ครับ
เอาความถูกต้องเป็นหลัก
ต้อง
ถูกต้องครับ
ก่อน
ถูกต้องแต่คุณต้องรู้ว่า
แต่ว่ามันรู้ยากมันรู้ยากเพราะมัน feel กับ fact มัน
feel กับ fact
ใช่
ค่อนข้างไกลกัน
ยากมาก
คุณต้องรู้ว่าคุณ
ครับ
work อะไรอยู่
ครับผม
ครับผม
เอ้ยอย่างนี้ผมในลูกที่พลาดเนี่ยแปลว่าผมแบบทิ้งดิ่งลงไป
จม จมจม
ผมต้องพยายามลูกที่พลาดผมต้องยกขึ้นนิดนึงป่ะ
ใช่ฮะต้องยันไม่ทัน
อ๋อ
แต่มือยังทำงานเหมือนเดิมนะ
เออ
ใช่ฮะมือต้องปล่อยลงอย่างเดียว
มือต้องปล่อยลงเหมือนเดิม
ครับ
ครับผมโอเค
ครับผม
ดูอะไรต่อครับ
เดี๋ยวมาดู
เหมือนสาดน้ำสงกรานต์อ่ะ
วิดีโอครับดูวิดีโอ
ครับผมอ่ะดูวิดีโอ
ดูวิดีโอครับผม ครับ
อ๋อพอดูค่า TrackMan เสร็จปุ๊บยังไม่พอนะนี่
ครับ
จริงๆนี่รู้แล้วนะ
รู้แล้วครับรู้แล้วครับ
รู้ปัญหาแล้วนะยังจะมาดูวิดีโออีก
รู้แล้วครับ นี่ประจานตัวเองชัด
ยังไม่เลิกอีกอ๋อไม่ใช่
จริงๆอันเนี้ยถ้ามองว่ารู้ปัญหาจริงๆไม่ใช่เรารู้อาการ
ๆครับยังไม่
อ่ะรู้อาการโอเค
ถูกไหมฮะว่าอาการมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับผล
ครับ
ครับ
มันเป็นอย่างเงี้ยแต่ไอปัญหากับสาเหตุต้องมาค่อยหา
ครับ โอเค
ครับ
จัดไปพี่
ซึ่งที่โพธาลัยกอล์ฟอะคาเดมี่นี่ก็จะมี VTO ที่แบบ
โอ้โหนี่เทียบกับ
ไทเกอร์ไทเกอร์
slow motion ได้
ไทเกอร์วูดเลยนะฮะโอ้โหผมบอกแล้วฮะแค่ถ้าโจทย์ก็ดูไม่มีราศีแล้วฮะ
เฮ้ยพอได้นะ
พอได้
อ๋อไม่
แหม
อยู่ครับพอได้อยู่ครับ
ไทเกอร์พูดถึงไทเกอร์ตอนหลังมันเจ็บมันเจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
อ๋อเอาไทเกอร์ไทเกอร์ อ๋อครับ
เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูของไทเกอร์ก่อนนะครับสมมุติว่าผม mark ตำแหน่ง มุมไหล่ซ้ายของเขาไว้นะครับในตำแหน่งที่เขา
ครับขอสีแดงแล้วกันฮะเผื่อเห็นชัดๆโอ้
ได้ครับได้ครับ เนี่ยนะประมาณมุมไหล่ซ้ายคุมไปถึงต้นแขนนะครับเนี่ยหัวมุมเขาเลย
โอเคชัดเจน ครับ
นะครับตอนนี้ตำแหน่งไม้เขาก็ drop ลงมาแล้ว
อืม
นะครับถึงระดับขนานพื้น นะฮะพออิดลองดูตำแหน่งที่เขาฮิตไปที่ลูกเนี่ย down แน่นอนนะเทียบกับไหล่นะครับผมจะ repeat ตรงนี้เยอะ
ไหลขึ้น
เห็นไหมฮะ
ไหลขึ้นมือลง
ไหล่ขึ้นมือลง แล้วมือเนี่ยกำลังยกขึ้นเห็นไหมฮะกำลังยกขึ้น
เออ
path ของมือเนี่ยตรงนี้มันกำลัง up อย่างนี้ นะฮะแล้วก็ไหล่เนี่ย
ไหลขึ้นไม้ลง
ไหล่ขึ้นไม้ลง
ไหลขึ้นไม้ลง
คือพวกนี้ถ้าไหล่ไม่ขึ้น ขุดดินเป็นศอกครับแน่นอนมันลงชันมากนะครับเพราะมันฮิตกันเต็มที่มันเคลี้ยงกันสุดๆนะเพราะนั้นมันก็ต้องมีการยันขึ้นที่พอเหมาะพอควรกันด้วย
อ๋อ ครับ อืม
นะครับเนี่ยเห็นชัดมันไม่ได้ขึ้นตรงๆนะครับจริงๆมันขึ้นแบบ turn
ขึ้นแบบ turn
ขึ้นแบบ turn
คือมันเป็นตามแกนแหละ
ขึ้นแบบนี้ครับก็คือเราหมุนแบบนี้ขึ้นแบบ turn แม่งหลัง
ครับโอ้เก้าอี้ปล่อยมันไปเถอะ
ขึ้นแบบ turn
<laughs> ขึ้นแบบ turn นะฮะ
ใช่ฮะ
ขึ้นแบบ turn หมุนปุ๊บมันก็จะขึ้นเอง
มันจะยันขึ้นแบบ turn ประมาณนี้แล้วแขนโปรก็จะปล่อยลงได้สุดแขนเลย
ก็ปล่อยลงอ๋อ
สังเกตว่า follow through ของพวกโปรเนี่ยมันเหยียดได้สุด
ใช่เพราะเขามันเป็นแรงหนีศูนย์กลางมัน
ครับ
แต่สมัครเล่นที่ตีหลังลูกเนี่ยหดหมด
ขึ้น
ใช่ถูกต้องครับ
เพราะปล่อยไปสุดขนาดหดยังหลังเลยถ้า
เพราะมันไปยกขึ้นนี้
เออ
ปล่อยสุดก็เรียบร้อยนะมันเพราะว่า
ใช่ไม่หลังลูกกับท็อปอ่ะ
เออ
ใช่เพราะว่าร่างกายอยู่ผิดตำแหน่ง
ถูกต้อง
โอเค
ปล่อยไม่ได้นะครับ
ครับ นี่คือสิ่งที่ควรจะเป็น
ใช้ร่างกายผิดตำแหน่ง โอ้โหแล้วอย่างนี้มันจะเกิดอาการบาดเจ็บด้วยใช่ไหมพี่ก๊อต
นี่คือสิ่งที่ควรจะเป็น คืออย่างนี้ครับ บาดเจ็บแน่นอนเพราะมันกระแทกพื้นแล้วบางคนไปมองว่าต้องฝึก
อือหือ
hit down ก็ down อย่างเดียวเลย
ครับผม
ยิ่งลึกยิ่งลึกไปเรื่อยเจ็บแน่นอนครับ
อืม hit down แบบผิดวิธี
hit down ผิดวิธี
อืม
นี่เลย
นะครับมัน hit down
ถูกวิธีเลย hit down
ต้องมี compensate ด้วยตัวนิดหน่อย
คือปล่อยให้ไม้ลงแต่ตัวขึ้นหมายถึงไหล่ขึ้น
ใช่ฮะมันสวนทางกันเลยครับ
อืม สวนทางกัน
ครับ
นะครับสวนทางกันเลย
โอ้มันจะแรงมากนะใช่
มันจะแรงมากครับ
ใช่มันเกิดแรงหนีสูงเยอะ
มันเกิดแรงเหยียดแรงดีดเยอะ
โมเมนตัมอีก
ครับ
มาดูชีวิตผมบ้าง
โอ้แค่นี้ก็ผิดแล้วฮะ
นี่ฮะ นี่ฮะมันแฟตกว่ากันเราดู
ผมบอกเลยแค่นี้ก็ผิดแล้ว
ครับผมเห็นแล้วครับ
อ๋อ
คุณไม่ต้องเน้นย้ำผมมากครับผมเห็นแล้วฮะ
โอ้ท่านผู้ชมดูเลยฮะผมบอกเลยฮะอาการอย่างนี้แย่มากฮะ
ครับผมขอบคุณมาก
ท่านผู้ชมนะอย่าไปทำอย่างนี้เลยนะฮะแค่ไปถ่ายวิดีโอฮะใช้กล้องอะไรก็ได้ฮะลองถ่ายดูอย่าเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับผม ครับผมพอแล้ว
ถ้าเป็นอย่างนี้
เนี่ยครับ
พอแล้ว
รีบเข้ามาหาพี่ก๊อตเลยฮะอ๋อ
พอแล้วพอแล้ว
เนี่ยฮะตำแหน่งเนี้ยประมาณน่าจะประมาณที่เดียวกันเนี่ยแถวๆนี้
พอ
ครับ
ฮะแถวๆนี้ที่ไม้กำลังโดด frame นี้นะฮะที่โปรอีกก็กำลังโดด
ครับผม โอ้โห
ลองดู angle ของไหล่ซ้าย ไทเกอร์
ขึ้นครับ
นะครับเทียบกับโปรอิดขึ้นเหมือนกันแต่ว่ามันไม่พอ
ขึ้นไม่พอ
ไม่ค่อยพอต่างกันเยอะเลย
ครับ แล้วข้อมือผมมันแงบฮะรู้สึกไหมฮะ
มันทำงานตามจุดนี้ครับ
อ๋อมันทำงานตามจุดนี้
จริงๆข้อมือเนี่ยพวก early release พวกอะไรเนี่ยครับเราไปล็อกข้อมือไม่ได้นะครับมันต้องไปขยับจุดนี้ให้ถูก
ครับ ครับ อืม
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นข้อต่อแรง
ถูกนี่
มันจะช่วย นะคือแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางมันทำตลอดมันดึงออกแน่นอน
ผมเริ่มขึ้นตัวไปฮะ ไม่เป็นไรพี่จัดการของพี่เลยผมหาวงก่อน
เอ้ย โอเคครับต้องหนีศูนย์กลาง
นะครับ เนี่ยโปรอิดถ้ามีปัญหาเรื่องนี้มานานเนี่ยนะครับต้องไป work ที่เรื่องอื่น
ครับ
มันผิดที่ข้อไป
ครับ
work ที่ข้อไม่ได้ครับต้องไป work ที่เรื่องอื่น
อืม
คือบางทีเนี่ยเราไปดูที่จุดตรงนั้นเนี่ยมันเกิดจากอีกจุดหนึ่งมาก่อน
timing
ถูกต้อง
จริงครับจริง
เพราะเราไปแก้จุดนี้ปุ๊บมันจะหายไปหมดเลย
ใช่ครับ
จริงๆเนี่ยมันสวนทางกันหมดเลย
ส่วนทางครับ
คุณคิดว่าคุณผิดข้อมือจริงๆไม่ใช่มันต้องตัวนี้
ผิดตรงนี้
ถูกต้อง
ตัว support มันคือตัวนี้
ใช่ครับมันเป็นวิทยาศาสตร์ครับ
ครับโอเค
มันจะมีแรงที่ดึงกันอยู่
ก็คือตอนนี้ไหล่ของผมเนี่ยขึ้นแล้วแต่ขึ้นไม่พอ
ใช่ ไม่พอ
ไม่พอครับไม่พอ
คุณไม่พอคุณต้องขึ้นอีก
ไม่พอ มีอะไรอีกไหมฮะ
<laughs> ใช่ฮะ นะฮะแล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยพอไหล่มันทำงานน้อยเนี่ยไม้ที่มันเหวี่ยงมาด้วยความเร็วเนี่ย
ครับ
มันแซง
อืมถูกต้อง
มันก็เลยเห็นว่าเหมือน
ไม่ใช่
early release ไงฮะ
ถูกต้อง
ครับ
แล้วลังยังไงก็ลังไม่อยู่ด้วยเพราะแรงมันดึงไปเอง
ถูกโอ้โห แรงมันดึง
อืม
โปรอิดเหวี่ยงเกือบ100 ไมล์อย่างนี้
ใช่
ครับ
ใช่ไหมฮะมันหยุดไม่อยู่
หยุดไม่อยู่ครับ
นะ จะ delay มันได้
ครับผม
ก็เลยจะ
มันต้อง turn
อือหือ
ให้ทันด้วยเหมือนกัน
เหมือนจะไม้แซงมือซึ่งไม่ดี
ใช่ฮะ
ครับผม
ไม้ควรจะเป็นแบบไทเกอร์
สำหรับลูก pitch โอเคแต่ว่าถ้าลูก full swing สำหรับ ระยะเนี่ยไม่ดีครับ
โอเคต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นแบบไทเกอร์
ครับผม
ใช่ครับใช่
แล้วไงฮะยังไงต่อ
เป็นแบบไทเกอร์คือเป็นแบบเหมือนเลียนแบบวงสวิงนะอาการบาดเจ็บไม่เอานะ
ครับ
อาการบาดเจ็บไม่เอาแล้วก็อาการแบบนั้นก็ไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอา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 ชอบไปเนี่ยเพิ่งเขาบอกรัชดาน้ำท่วม
ครับผม ทำไมอะ
ไม่รู้
ไทเกอร์มา
เห็นเขาท่วมกันทุกคนเลยท่วมมิดคอเลยอ่ะฝนตกบ่อยนะช่วงนี้
อ๋อ ฝนมันตกไงเออน้ำก็ท่วม
ใช่เดี๋ยวผมส่งรูปไปดู
ครับ
นะฮะแล้วก็จุดเนี้ยเป็นจุดที่จริงๆเราเห็นตั้งแต่โปรอิดตีละ
ครับ
ครับ
อันนี้เพื่อจะให้
ผม
confirm ว่าเนี่ยร่างกายมันทำงานผิดมุมไปนิดนึง
อือหือ
เห็นไหม จังหวะที่เขาจะต้องเหยียด ลำตัวเนี่ยพออิดโถมไปข้างหน้า
โถมแมงหน้า
ใช่ไหมมุมมันเป็นมุมหักกลับอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
จริงๆตรงเนี้ยมันต้องเป็น C reverse
นิดหนึ่ง
ไม่นิดนะครับพอสมควรอย่างนี้น้อยเลยครับอย่างนี้น้อยเลย
พอสมควรเลยเหรอฮะ โอ้ยนี่มันไม่ซีแล้วพี่
นี่มันแบบม้วนละมัน
ม้วนครับเหมือนขวิดอะ
มันม้วนหน้าแล้ว มันขวิด
ขวิดไปข้างหน้า
แปลว่า action ของการยันซีกซ้ายมันแทบไม่มี
ครับผม
มันโหมตัวตี
อ่าอ่าอ่า
อืม
ใช่ไหมฮะมันก็เลยกดไงจังหวะไหนที่มันพอดีก็พอดีไปจริงๆตอนนี้พออิดที่โดนลูกเนี่ยมันอาจจะ
ครับ
compensate ด้วยตำแหน่งบอลไปเรียบร้อยแล้วก็คือเซตอยู่
ขวาไป
ทางขวา นะปกติตำแหน่งลูกเขาเซตกันถ้า full swing กลางไปทางหูซ้ายนิดๆนะครับ
กลาง กลาง ครับ นี่แหละครับเวลาเราไม่ได้ซ้อมนะครับอ้างก่อนขออ้างก่อน
ไม่เกี่ยวหรอก
ครับ
เวลาเอ้ยแต่เวลานักกอล์ฟไม่ได้ซ้อมเนี่ยมันจะแบบมีอะไรผิดพลาดแล้วก็ผิดไปเองโดยที่เราไม่รู้ครับ
ครับผม ใช่ครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะ compensate ไปเรื่อยๆนี่ขนาดเลื่อนลูกมาทางขวายังหลังลูกถูกไหมฮะบางคนเลื่อนมาขวาอีกนะครับเพื่อให้ตีได้ไปก่อน
ครับผม ครับผมถูกต้องครับ เพื่อให้ โอเค
ก็โอเคก็เป็นทางเลือกหนึ่งครับ
โอเค
ครับ
งั้นโปรกอล์ฟมีอะไรจะนี่หมดยังข้อผิดพลาดผมหมดแล้วนะครับ
หมดแล้วครับนี่หลักๆก็ถ้าเน้นเรื่องหลังลูกก็คือเรื่องตรงนี้ครับ
ครับผมโอเคครับอ่ะนี่คือข้อผิดพลาดของผมหลังจากทำ MRI ไปแล้วเรียบร้อยแล้วโปรกอล์ฟจะฉีดยาอะไรให้ผมครับ
ครับ โอเคนะครับคราวนี้พอเห็นปัญหาอย่างเงี้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุมตัวตรงเนี้ยมันผิดแน่นอนนะครับโปรอีกก็ต้องมา
ครับ
feel ก่อนว่าของถูกเป็นยังไงนะครับคราวนี้เราก็ต้องเลือกยาให้ก็คือ drill
อ่า โดย ครับ ริวครับ
นะครับให้ drill ไปฝึกนะครับ
อืม อ่ะ
สมมุติว่าผมให้โปรอิด จับไม้ในท่า set up ในลักษณะนี้นะครับ
ครับ
ในลักษณะนี้ จับสั้นๆเพื่อให้ไม้ทิ่มพุงและแขนยังตึงอยู่
ครับ อือฮึอือฮึ
นะครับเดี๋ยวโปรอิดช่วยขยับนิดนึงครับเดี๋ยวจะโดนไม้ผม
ขยับนิดนึงครับผมได้ครับงั้นเชิญโปรกอล์ฟก่อน
นะครับแล้วก็ให้โปรอิด turn ไปทางซ้ายนี่ โดยที่แขนยังตึงอยู่
ครับ
โปรอิดต้องเห็นไม้ชี้ขึ้นฟ้า
อืม
นี่คือตำแหน่งตัวที่ถูก
ถ้าผิดจะเป็นไงฮะ ถ้าผิดจะทิ่มลงเงี้ย
อย่างโปรอิดจะทิ่มลงแน่นอน
อ๋อถ้าผิด
ชี้ลงชี้ลงดิน
ชี้ลง
ชี้ลง
ชี้ลงดิน
ต้องชี้ขึ้นฟ้า
ต้องทิ่มขึ้นฟ้าอย่างงี้
ใช่ครับมันจะเป็นจังหวะที่ยันขึ้นมาอย่างนี้
ถูกต้อง
อ๋อ โอเค
นี่คือมุมตัวที่ควรจะเป็นในตำแหน่งแถวๆเนี้ย
โอเค ครับ
นะฮะสังเกตว่าผมจะต้อง ขยับซีกซ้ายแล้วก็ยันขึ้นมา
ยันขึ้นมา
ซีกซ้ายจะสูงกว่าซีกขวาเยอะหน่อยในตำแหน่ง impact
อ๋อ อย่างงี้
ใช่ฮะใช่
โอเค
นะพออีกจะกดลงอย่างนี้
เออผมจะทิ่มขวิดอย่างเดียวตอนเนี้ย
นะฮะพอ เราทำกันบ้านเยอะๆเข้าเนี่ย ในจังหวะโซนของการผ่านลูกเนี่ยฮะมันก็จะชินว่าโอเคร่างกายมันจะต้อง
ครับ
ลุกนั่งยังไงจริงๆเขาเรียกว่า squat เดี๋ยวนี้โปรเขาทำกันหมดเห็นไหมฮะ
อ่า ครับนี่เพิ่งทำมาฮะ
เพิ่งไปทำมาฮะสควอตนะครับผมเนี่ยที่ปวดขาเนี่ยครับพี่
เนี่ยฮะ มันเพิ่มพลังเยอะครับตรงนี้
ดีฮะดี
นะ
อ๋อคือตอนนี้ผม
ฮะ
สำหรับ advance หน่อยนะครับแต่ว่าถ้าทั่วไปอาจจะ
ครับ
ไม่เหมาะ
เออ
อาจจะ work เบาๆอะไรอย่าง
ครับ
เ
งี้
นี่ต้องมีนิดนึงต้อง
บาๆค่อยๆเพราะนี้มัน
นิด
มีนิดนึง
เป็นจังหวะพลังอ๋อตอนนี้
หน่อย
ใช่ฮะ
ผมไม่มีพลังแล้วผมขวิดอย่างเดียว
ใช่ครับ
ผมไม่มี squat เลยมันต้อง squat ขึ้นอย่างนี้
squat ตรงนี้ขาเราแข็งแรงอยู่แล้ว
ครับผม
ครับ
ส่วนใหญ่กล้ามเนื้อขาเนี่ยมันแข็งแรงง่าย
ครับ
ง่ายกว่าแขนกว่าตัวเยอะนะครับ
ถูกต้องเพราะเราจริงๆมันเป็นเดินตลอดด้วย
เราเดินตลอด ครับอันนี้จังหวะที่เรายันจากขาเนี่ยมันจะยกข้อต่อตรง
ครับ อืม
hip
ครับ
นะแล้วก็ turn ให้ยันให้ไหล่มันหมุนเร็วขึ้น
อืม
ไหล่หมุนเร็วขึ้นเนี่ยมันจะสร้างแรง pull กลับ ก็อีกลองดูไหล่ผมนะฮะ
ครับ
ไหล่เนี่ยเวลาเริ่ม downswing เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปในทางทิศทางเดียวกับเป้าหมาย
ครับ
ครับ
นะครับแต่ในจังหวะ Impact เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ย้อนกลับไปข้างหลัง
ไปทางซ้ายปุ๊บ ย้อนกลับไปข้างหลังขึ้นมา
อืม
อันนี้คือแรง pull ตอนแรกเขาเรียกว่าแรง
ถูกต้อง
push
ครับ
นะครับแรงเนี้ยมันเหมือนกับเราสะบัดผ้าเช็ดหน้า ผมยกตัวอย่าง ผมผลักอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
มันก็ไป
ครับถูกต้องครับ
มันไม่เจ็บมันจะเจ็บตอนผมกระตุกมือกลับเห็นไหมฮะ
อ๋อ
มันนิดสองแรงมันนิดสองแรงคือแรงผลักกับแรงดึงมันถึงจะทำให้ไม้เนี่ยมันสะบัด
ต้อง
ไปข้างหน้าด้วยแรงธรรมชาติด้วย
อ๋อ แรงกลับ
ครับผมอืม
ส่วนหนึ่ง นะนี่เวลาเราดูวงเราก็ต้องเห็นแรงอย่างเงี้ยครับมันจะแก้ได้ลึกกว่าครับ
โอเค โอ้พูดแล้วเห็นภาพเลยอ่ะ
ครับผม
เห็นมากเห็นมากเห็นมากเอ้ยมันเป็นวิทยาศาสตร์
ต้องสะบัด ผ้าเช็ดหน้า
เป็นวิทยาศาสตร์ครับครับ
พี่กอฟพูดดีอันนี้คือถูกต้องทุกอย่าง
นี่เขา
บางคนที่ตีแรงแต่ไม่ไกลเห็นไหมเพราะเรามีแต่แรงพูไปหาแรง
ถูกต้อง ถูกต้อง
ครับผม
ดึงกลับเราไม่มี
ถึงว่าเนี่ยตีไม่ไกลเลยช่วงเนี้ย
อ่ะก็เหมือนกับคุณเวลาคุณวิ่งไปแล้วคุณขว้างของอ่ะ
ครับ
คุณขว้างไปวิ่งไป
ครับ
คุณวิ่งไปวิ่งไปขว้างของไม่แรงหรอกถ้า
แล้วคุณอยู่
ต้องก็
คุณปักแล้วแบบ
กับที่
ปัก
ปุ๊บ
ใช่
นะ
นิดนึง
สังเกตนักเบสบอลเวลาหวดเนี่ยกระตุกตัวกลับหมด
ถูกต้อง
อืม
ถอยหลังหมด
มีแรงแบบ
เพราะแรงมาแรงดึงกลับไงมัน
มีแรงกระชาก
แล้วเวลาคุณตี
แรง
กลับ
นะตอนนี้คุณตีมันกลับเลยนะ
<laughs> ตีแล้วรีบกลับมันคือแรงหนีศูนย์กลางมาฮะ
รีบกลับ ตีแล้วรีบกลับนี่
หรือว่า
แรงหนีศูนย์กลางด้วยครับ
คุณ
แรงหนีศูนย์กลาง
แต่มันจะมีแรง add ที่เกิดจากพวกเนี่ยแรง push แรง pull ด้วยคือแรงการ
ครับผม
turn เนี่ยมันสร้างแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง
ครับ
ครับ
นะแต่ไอแรงที่กำลังมานี่มันแรงกระตุกช่วยอีกแรง
ครับผม
โอเค
หนึ่งครับ
ดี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 
ได้งั้นเดี๋ยวผมต้องไปลองทำเดี๋ยวนี้มีอย่างอื่นมีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหม
ไป work ไป work ไป work
แล้วก็อาจจะที่ทำไม่ได้เนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะมาจากความไม่เคยทำ
ครับ
ไม่เข้าใจ
ครับ ครับ
กับอีกส่วนหนึ่งอาจจะมาจากร่างกายที่ไม่ถึง
อืม อ่าความ
ต้อง
ถูกไหม
แข็งแรงไม่
ทำไงฮะ
ความก็ต้องไปออกกำลังกายด้วย
พอ อืม
ซึ่งที่นี่
อาจจะต้อง co กับในจิมด้วยใช่ครับใช่ครับใช่
มีในยิมซึ่งเดี๋ยว
จริงเหรอ
จริงครับ
เราจะไปกัน
เออเนี่ยแสดงว่าเขาละเออตรงไหนไม่แข็งแรงพี่ถ้าอย่างนี้
ขาลำตัว
ขาลำตัว
ครับเนี่ยผมอยากจะบอกว่ามีพุง
ครับ
ครับ
ครับผม
ผม
ครับ
โอเคแล้วต้องทำไงคือถ้าสมมติอ่ะโปรกอฟลูกศิษย์เข้ามาแล้วเป็นแบบผมเนี่ยโปรกอฟจะ
ครับ
อืม
ต้องไป co กับทาง
ทางจิมใช่ครับ
จิมบอกว่าอะไรถ้าเป็นแบบผมเนี่ย
บอกว่าเนี่ยเรา need แรงยันจากซีกซ้าย
อ๋อก็จะมีเทรนเนอร์อยู่ข้างบนอีก
มีเทรนเนอร์ครับมี
นี่มีเทรนเนอร์
โอ้สุด
เทรนเนอร์ครับ
อยู่ข้างบนพี่ยศอยู่ข้างบน
ยอด
ครับผมทำ
ครับ
นักกีฬาหลายคนเลยนะครับเรา need
อ๋อดีดีดี
แรงจากซีกซ้ายซึ่งบางคนอาจจะไม่ใช่
ครับ
นะเคสนี้คือเรา need แรงยันจากซีกซ้ายเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
เขาก็น่าจะต้องให้โปรอิดเนี่ยไปฝึกกดและยืน
ไป work ตรงนี้มากขึ้นหน่อย
กดและยืนเนี่ยกดและยืนขึ้นมาให้ได้ยืนขึ้นมาให้ได้ครับผม
ครับ ได้งั้นเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวต้องออกไปลองด้วยแต่ว่ายังมีเครื่องมือมากกว่านี้
ครับ ถูกต้อง
ครับผม
ได้ข่าวว่ายังมี
KVS
K-Vest ด้วย
ใช่ครับ
แล้วผมเนี่ยถ้า
ต้อง
อาการเนี้ยมันจะโชว์เลยใน K-Vest บ้างเนี่ย
มันจะโชว์มุม
ต้องไปดูใช่ไหม
ใช่ฮะมันจะบอกเลยว่ามุมของโปรอิดยกไม่พอ
โอ้โห
turn ไม่พอ
นี่เอาตัวเองมาฆ่า
มันบอกตัวเลขหมด
ไอ้กูอยู่ทั้งวันเลย
ชัดๆเฮ้ยโอ้โหที่นี่ดีผมบอกเลย
ดีดีดี
ครับ
เครื่องมือเขาครบ
ดีดีเครื่อง
ครับผม
อย่างที่เราบอกกันไป
มือเจ๋งมาก
โอเคงั้นอันนี้คือเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
งั้นเดี๋ยวผมไปใส่ K-Vest แล้วเดี๋ยวไปลองดูดีไหมถูกไหมฮะโอเคจัดไปงั้นเดี๋ยวไปใส่
ดีครับ
K-Vest ก่อน
ครับผม
สนับสนุนโดย Art of Golf Design Your Game.